คุณเชื่อเรื่องภพชาติไหม คู่รักของเราในชาติก่อนกำลังตามหาเราในชาตินี้
เมืองเรืองดวงลำดวน เมืองตำนาน แม้พ้นผ่านพันปี ยังมีรัก ของชายหนุ่มหญิงสาวได้รู้จัก
ปิ่นเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นอะไร
ผูกสมัค
กินข้าวกันเถอะค่ะ
รรักมันไม่เปลี่ยนแปลง เกิดชาตินี้ มีเพียงเสียงเรียกหา
ทำไมถึงได้กลับมาลำดวนอะ
ห่างแค่ว่ามันอยู่ไกล
อ๋อ เราอยู่กรุงเทพไม่มีอะไรทำอ่ะเพื่อนๆก็หนีไปเที่ยวต่างประเทศกันหมด
พันปีแสน
เราก็เลยตัดสินใจกลับมาเยี่ยมป้าที่เนี่ย
ให้สายลม นำพายามอ่อนแรง ตามไออุ่น เติมแรงฉันและเธอ ไม่ได้หวัง ในกายครอบครองไว้ เพียงอยากให้เธอมีสุขที่สมหวัง หากทุกใจ ทุกกายหมดพลัง
ปิ่นอยู่ไหมครับ
มีฉันยังรออยู่ช่วยเติมใจ แม้ผ่านพบ กี่ชาติยังรออยู่ ตรงข้างหูเสียงกระซิบยัง